ปั่นไปปั่นไป เพราะอัดคลิปอยู่ วันนี้ไปไหนครับ วันนี้ปั่นไปไหนครับ เพื่อนวาน เฮ้ย หันหน้ามา ครับวันนี้เราปั่น ซ้อมอีกรอบหนึ่ง เส้นทางจากประโคนชัยเข้าบ้านโคกกลางนะครับแล้วก็จะไป ตะลุงเก่า ไปมือแล้วไป เส้นทางเป็นเส้นทางคอนกรีตนะครับเมื่อก่อนเป็นทางนา เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน ได้อยู่ เริ่มมืดละ เดี๋ยวมาไลฟ์ต่อนะครับเดี๋ยวมาวิดีโอต่อ